ปั๊มสี่เท่าเผาสายอ่อนหน้าสิบเผาสิบเมตรใช้งาน โยน
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ให้ร้านเจ้โหดการเกษตรด้วยนะคะ
โอเคนะคะ สิบนิ้ว สิบนิ้วสิบนิ้วอ่ะยกขึ้นรถ ลูกค้าไม่ประสงค์ออกสื่อนะคะ
ย่านผู้สาวเก่าเห็นบ่
สิบนิ้วเอาสิบเมตรค่ะ อาจจะระบีประกอบเข้าปั๊มให้เรียบร้อยนะคะเสร็จเรียบร้อยนะคะเอาโอโม่ลงด้วย สายส่งน้ำ สายส่งน้ำโปรโมชั่นแถมนะคะยี่สิบเมตร อ่าเข็มขัดอีกสองตัว เออเสื้อร้านคงเอาเสื้อร้านไหมที่เราที่แขนยาวด้วย โอเคเดี๋ยวเย็นนี้ตามไปถ่ายวิดีโอที่นาลูกค้านะคะเยี่ยม
จับใหญ่จับหนัก อืม เขาเห็นเขาก็กลัวแล้วนะ เห็นเรียกเขาว่าอะไร บางคนก็เดี๋ยวก็พังพังก็ซื้อใหม่วะ
ไม่พังหรอก
ล้อรถนะ
โอ้ไม่พังหรอก
พังกูซื้อใหม่ตัววะเราใช้งานเราไถเราคาดเราปั่นเนี่ยหนักกว่าเราสูบน้ำอีก
สูบน้ำยังเบาเครื่องก่อนนะพี่
ครับ ไม่ได้เร่งหลาย
เองรอบเบาๆมาเล่บเริ่มเลย ยี่สิบสองป่ะพี่มาเล่หลังนะ
ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองเนี่ยห้าสิบสอง
สิบแปดถึงยี่สิบ
รอบห้าสี่ศูนย์ปกติป่ะพี่
รอบธรรมดาครับปกติรอบใบไม่ได้ทำแรงเครื่องจะแตก
รอบปกติ แตกสายแตก
สายมันจะแตกไม่ได้อะไรครับ
ได้เลย
สูตรของเมือง นี่จะน้ำถูกวัดเลย หน้าแปดตรงนี้ หน้าแปดหน้าหกไม่หมด แต่จะซื้อจะซื้อมันจะมาของน้อยๆ
จับทีเดียวให้เสร็จนะพี่ใหญ่ๆเลย
ถามหา ถามหาหน้าสิบสองเป็นไง
แทบไม่เร่งเลยเครื่อง ไม่ได้เร่งเครื่องเลย
ไม่ต้องเร่งหลาย เพราะถ้าเร่งมี
สายแตก
อ่ะกลัวจะสายจะระเบิดนู่นกลัว
ปั๊มสีเทาเทาสายอ่อนขนาดสิบเมตรไม่สิบนิ้ว ผมสายครับเครื่องแทบไม่เร่งเลย ฟิวปั๊มสีเทาเพลาสิบเมตร ขนาดหน้าสิบนิ้ว นี่นะครับน้ำออก ความแรงเครื่องแทบไม่เร่งเลยนะครับ นี่ นี่นะครับน้ำ ครับโอเคครับพี่ น้ำแรงสะใจเครื่องมันต้องเร่งเลยนะพี่เนาะ
ครับ
ถูกใจนะพี่
ครับผม ไม่ต้องเร่งหลาย
ไม่ต้องเร่งเลยน้ำสูบแป๊บเดียว มูเล่หลังพี่แกใช้ ยี่สิบสองนิ้วนี่นะครับ กับวินคู่ตัว ฟังเสียงเครื่องได้นะครับเงียบมาก เลยเครื่องเบาๆ เครื่องแค่ไม่ต้องเร่งนะครับ พี ดี โอใช้ห้าสี่ศูนย์รอบเดิมปกติ ใช้คูโบต้า แอล สามหก ในการขับเคลื่อนปั๊ม สีเทา เทาสายอ่อนสิบเมตรหน้าสิบนิ้ว สูบน้ำจากร่องเหมือง เมื่อระหว่างข้าวเสร็จ สูบออก จากนา เพื่อลงสู่ระบายสู่แม่น้ำ แต่ ปั๊มสีเทาเพลาสายอ่อน เพลาสิบเมตร หน้าสิบนิ้ว สูบไม่ถึงสิบนาทีนะครับน้ำยุบไปประมาณฝ่ามือแล้ว นี่นะครับ น้ำแห้งลงไปแล้วเห็นเป็นคราบเลย คูโบต้า แอล สามหก รอบ จี โอ ห้าสี่ศูนย์รอบปกติเดินเบา
เร่งหน่อยสะพานมันไหม้
ดูน้ำแป๊บเดียวเต็มของเมืองแล้วนะครับ ล้นเมืองแล้ว เร่งเครื่องเบาๆเลยนะครับประหยัดน้ำมัน ไม่กินแรงไม่ทรยศ ความแรงเครื่องแทบไม่เร่งเลยนะครับ นี่ นี่นะครับน้ำ
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ให้ร้านเจ้โหดการเกษตรด้วยนะคะ